ถ้าเขาทิ้งคุณไป คุณคือคนโคตรโชคดี ถ้าเกิดใครก็ตามที่เคยมีความรักแล้วเจ็บช้ำน้ำใจนะครับ อกหักสลายไปเลยฮะมุง อะไรทำนองนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เคยเจอความรักแบบนั้น แล้วผ่านมันมาได้ แล้วก็เจอความรักแบบนี้อีก แล้วก็ผ่านมันมาได้ คุณสังเกตไหมครับว่า ย้อนกลับไปความรักนั้นๆ ยังไงซะเขาก็จะเลิกกับคุณ แม้ว่าคุณอาจจะมีแค่เหตุผลเดียว ในการจะรั้งเขาไว้ก็คือความรักที่คุณมีให้ แต่มันไม่มากพอ มันไม่พอใช่ไหม ผมเคยเกิดเหตุการณ์เหล่านี้มาก็หลายครั้งนะครับ นับตั้งแต่อนุบาล2ยันถึงทุกวันนี้นะครับโห เรียกกันว่าเริ่มจากอนุบาลกันเลยทีเดียว มีความรักตั้งแต่อนุบาล แต่เมื่อผมมองย้อนกลับไปในเรื่องราวความรักในแต่ละครั้งนะครับ ที่บอกว่าอนุบาล2นั่นแหละ มองย้อนกลับไปเนี่ย เฮ้ย โคตรโชคดีเลยว่ะ ที่เขาทิ้งฉันไปในเวลานั้น แล้ววันหนึ่งฉันโตขึ้น ฉันไปเจอคนที่ดีกว่าเว้ย เฮ้ย โคตรโชคดีเลยว่ะ ที่เขาไม่เข้าใจอะไรฉันเลย แล้ววันหนึ่ง ฉันไปเจอคนที่เข้าใจว่าสิ่งที่ฉันทำมันคืออะไร เขารักในตัวตนของฉันเว้ย โคตรโชคดีเลยว่ะ เขาทิ้งฉันไป เขาบอกว่าฉันคือคนที่ดีเกินไป แต่ก็แอบคิดนะครับว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดรู้อย่างนี้นะ เราจะทำตัวแบบว่าไม่ดีไม่ดีไปเลยนะครับ เดินแบบโหกลางเขาไปหาเขาเลย เขาอาจจะชอบคนแบบนั้นนะครับ อันนี้หยอกนะครับ หยอก ซึ่งจริงๆอ่ะ คุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองหรอกครับ เวลาเราเปลี่ยนแปลงตัวเราเองที่มันเขาเรียกว่าไม่ใช่พัฒนาตัวเองนะ แยกดีๆนะครับ ระหว่างพัฒนาตัวเองกับเปลี่ยนแปลงตัวเองไปอีกคนหนึ่งอ่ะ มันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเรา วันหนึ่งนะ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องกลับมาที่ตัวเรานั่นแหละครับ ดีที่สุด มันเหนื่อยนะ การที่เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือวิ่งตามเขาในทุกๆเรื่อง แน่นอนครับ คนเราเขาเรียกว่าก้าวเข้าหากันคนละก้าว คนละครึ่งก้าวก็ตาม มันเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าทุกๆก้าวคือเราตามเขาเกินไป เขาไม่เคยทำอะไรให้เราเลย เขาไม่เคยเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นเลย เขาไม่เคยเข้าใจในความรักที่เรามีให้เลย มันเหนื่อยครับ ใครไม่เคยเป็นไม่รู้หรอกครับว่ามันเหนื่อยมากแค่ไหน เห็นไหมครับว่านี่คือสิ่งที่ผมมองย้อนกลับไปความรักครั้งเก่าในหลายๆครั้ง ผมก็รู้สึกว่าในเวลานั้นเราทุกข์ทรมานเราเจ็บใจเราเขาทิ้งทำไมวะ ฉันไม่ดีพอหรอ ฉันทำไม่ดีหรอ แต่เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะรู้เลยว่าโชคดีมากเลยนะ คือไม่ใช่โชคดีธรรมดา โคตรโชคดีเลยที่เขาทิ้งเราไปในเวลานั้น เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปยื้อเขา บางคนยื้อแบบยื้อแล้วยื้ออีก เพื่อให้เขาไม่ทิ้งไป สุดท้ายวันหนึ่งเขาก็ทิ้งไป แล้วเวลาที่คุณยื้อไปอ่ะ บางคนเป็นเดือน บางคนเป็นปี บางคนเป็นหลายปีอ่ะ ช่วงเวลานั้นนะครับ คุณอาจจะเจอคนที่ดีกว่า คุณอาจจะมีเวลาไปทำในสิ่งที่คุณรัก คุณอาจจะมีเวลาไปดูแลคนที่คุณรักหรือรักคุณก็ได้ คุณเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหม คนที่ไม่ใช่จะทำยังไง จะพยายามแค่ไหน มันก็ไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ไขเรื่องนี้ทั้งหมดที่ผมพูดมานะ อันดับแรกคุณคิดไปก่อนเลยครับ สมมติวันนี้นะครับ เวลานี้คุณมาฟังคลิปนี้ อกหักรักช้ำและกำซวง ให้คิดใหม่ตอนนี้ว่าโคตรโชคดีเลย ที่เขาเลิกกับฉันในตอนนี้ ไม่รู้อนาคตว่ามันดียังไง แต่เชื่อโค้ชเอ็มเหอะว่าโคตรโชคดีเลย และพอเวลาผ่านไปวันสองวัน เดือน2เดือน ปี2ปี คุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยโคตรโชคดีอย่างที่โค้ชเอ็มบอกเลยว่าเนี่ยตอนเนี้ยฉันมีเวลาทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันมีเวลาดูแลตัวเอง ฉันมีเวลาไปเที่ยวกับครอบครัว ฉันมีเวลาไปเจอคนใหม่ๆเว้ย คนที่ฉันไม่ได้มอง มีคนที่ดี ที่ต้องการคนอย่างคุณอีกเยอะนะครับ และระหว่างนี้เพิ่มเติมนิดนึง และระหว่างนี้ก็ไม่ใช่นั่งๆนอนๆตีพุงนะครับ เพื่อที่จะรอคบคนที่ใช่ ไม่ใช่ คุณจะต้องเพิ่มตัวคุณเองให้มันดีขึ้นนะครับ 3 สิ่งครับที่ผมมักพูดเสมอนะครับ ข้อที่ 1 รักตัวคุณให้มากๆ ดูแลตัวคุณเองให้มากๆ ทั้งสุขภาพทั้งคุณทั้งหน้าตานะครับ ปรับลุคตัวคุณใหม่ซะ ข้อที่ 2 เก่งขึ้นครับ คุณจะต้องเป็นคนที่เก่งขึ้นดีขึ้นในทุกๆด้านที่คุณถนัดที่คุณเป็นที่คุณชอบ และข้อสุดท้ายครับ รวยขึ้น ถ้าเกิดคุณเก่งขึ้นในข้อ 2 ใช่ไหมรวยขึ้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละ และพอรวยขึ้นก็กลับไปข้อ 1 อีก ข้อ 1 คืออะไรครับ ปรับลุคตัวเองแต่งตัวซื้อเสื้อผ้าหน้าผม เห็นไหม3ข้อนี้ถ้าเกิดคุณทำมันทั้ง 3 ข้อไปด้วยกันนะ ผมมั่นใจครับกล้าการันตีเลยว่า คุณจะดึงดูดคนที่ใช่มามากมาย คนที่ไม่ใช่ ก็ช่างมันสิครับ คนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ ก็ช่างมันไปแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณกลับมาดูแลตัวคุณเองอย่างดีแล้ว เก่งขึ้นในที่สุดของตัวคุณแล้ว รวยขึ้นในที่สุดของตัวคุณแล้ว ทั้ง 3 ข้อนี้นะครับ ดีที่สุดในจุดที่คุณยืน ดีที่สุดในจุดที่เป็นคุณ แค่นั้นพอแล้วครับ ถ้าเกิดคุณทำ3ข้อนี้อย่างที่สุดอย่างที่ผมบอก ผมเชื่ออย่างสุดหัวใจเลยว่า คุณมีโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่ที่คุณต้องการอย่างง่ายๆเลยครับ ดังนั้นถ้าเกิดเขาคนนั้นทิ้งคุณไป คุณคือคนที่โคตรโชคดีครับ